ดวงเดือนเมษายนราศีพิจิก ช่วงนี้คุณจะมีการวิ่งเต้นติดต่อในเรื่องงานเสมอ สุขภาพคุณยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพไว้บ้าง แต่สิ่งที่คุณต้องเหนื่อยในวันนี้จะเป็นผลดีให้กับคุณในวันหน้าอย่างแน่นอน เรื่องการเงินคุณมักมีรายจ่ายตลอดเวลา บางท่านจะเสียเงินให้กับบริวารเป็นส่วนใหญ่รวมถึงถ้าใครมีบุตร คุณจะต้องเสียเงินไปกับบุตรหลานไปเยอะพอสมควรรายได้ช่วงนี้จะได้มาแต่ละที่คุณจะไม่ได้เงินมาโดยง่าย คุณจะต้องวิ่งเต้นต้องเหนื่อยหน่อยคุณถึงจะได้เงิน เรื่องงานคุณมักทำงานหรือลงทุนใหญ่โต แต่ผลที่ได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไรนัก งานยังคงต้องมีปัญหาอยู่หรือต้องวิ่งเต้นอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังมีมิตรสหายคอยช่วยบ้างแต่ไม่มาก คุณจะต้องติดต่อหรือเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ใครที่ทำงานประจำช่วงนี้เจ้านายผู้หญิงจะต้องโฉลกกับคุณด้วย ใครที่มีคู่อยู่แล้วเรื่องความรักถือว่าดีมาก แม้ว่าแฟนคุณจะเอาแต่ใจหน่อยแต่เขาก็ช่วยเหลือคุณได้ดีเอาใจเขามากๆเดี๋ยวก็ดีเอง ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ คุณจะพบคู่เป็นคนหน้าดีเป็นคนมีระดับ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ ถ้าคุณได้พ่อไม้แม่ไม้ถือว่าต้องโฉลกมากๆ